ฝนตกนานนี่ยังอยู่
อ๋อนานแล้วจ้ะ
อ๋อ นี่อยู่กี่หลัง
อันนี้อยู่สองหลังคนจ้ะ
สองหลัง
สองหลังจ้ะ
ซ้อนกันนะเป็นอะไรกันสองหลังนี้เป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นน้องแฟนจ้ะ
อ๋อนั่งนั่งนะครับเข้ามานี่นี่ครับ เออแล้วหันหน้าไป แล้วบ้านโยมอยู่หลังไหน
อ๋อบ้านบ้านหนูอยู่หลังนี้
หลังนี้แล้วบ้านโยม
หลังนั้นจ้ะ
แล้วเดี๋ยว อวยอวยหน่อยจักนิดนึงเนี่ย บิดทางนี้เออนี่กล้องอยู่นี่เออเออนี่จะได้ถ่ายนิดนึง แล้ว อาชีพอะไรตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรจ้ะ
รวยที่ไม่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
อะไรอะไร ไม่ทำอะไรนี่แต่ว่ารวยนะมีกินมีใช้
ไม่ใช่ไม่มีอะไรของน้าไม่มีอะไรเลยเพราะว่าหนูไม่ได้ทำงานไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้ทำ
ไม่ก็สบายเป็นอะไร
จ้ะ ก็ปวดขาปวดหลังนี่แหละจ้ะ
อ๋อนึกว่าเป็นเป็นโรคสวยเกินไป
<laughs>
ปวดขาปวดหลังแล้ว อยู่กี่คน
อยู่สองคนกับหลานจ้ะหนูไม่มีแฟน หนูไม่ได้แต่งงาน
ไม่แต่งงานโยมสวยเกินไปเลยเลยไม่ไม่
<laughs> จ้ะ <laughs>
ไม่แต่งงานอยู่กับหลาน
จ้า
หลานคือ
ลูกหนู
ลูกโยม
ลูกพี่ชาย
แล้วโยมอยู่กับใคร
อยู่กับลูกสาวคนเล็กกับแฟนจ้ะ
ลูกสาวคนเล็กอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดเลยจ้ะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อเพิ่งกลับจากงานนอนเลยจ้ะ
เคยทำงานแล้วแล้วแฟนก็ทำงานแล้ว
จ้ะ จ้ะแฟนทำงาน
ทำงานอะไรขับรถเป็นก่อสร้าง
ก่อสร้างจ้ะ จ้ะ
แล้วโยมก็เป็นแม่บ้าน แล้ว ครับแล้วอยู่ยังไงงานไม่ได้ทำแล้วก็
อ๋อหลานหลาน
หลานหลานก็ให้
หลานทำงานโรงงานจ้ะพอดี
หลานเขาก็ให้มั่ง พันสองพัน
อ๋อ
สามพัน
เดือนหนึ่งเหรอ
จ้า
แสดงว่าของโยมก็ไม่ค่อยจะน่าห่วงคนนี้ จะลำบากกว่าใช่ไหม
จ้ะ
ถูกไหมเพราะโยมมีสามีกับลูก
จ้ะก็
แล้ว หลานคือลูกของโยม
จ้ะ
ก็คนเดียวใช่ไหมที่กลับมานอนหรือคนละคน
ไม่ไม่ไม่ใช่จ้ะคนละคนจ้ะลูกคนโตหนู
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ลูกสาวคนเล็กเพิ่งทำงานได้แค่เดือนสองเดือนเองเพิ่งจบ เรียนจบจ้ะ
จบอะไร
จบปวสจ้ะ
โอ้ ทำงานอะไรปวส
ก็ทำงานโรงงานนี่แหละจ้ะ
เป็นเสมียนเหรอ
ไม่ใช่ก็ส่องกล้องส่องไอ้พวก ชิปหรืออะไรพวกนี้ คัด คัดชิปหรือคัดอะไรไม่รู้
เอางั้นเดี๋ยว เอาข้าวมาสัก สิบลูกเอามาข้าวมาสิบลูก แล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่เบื่อแล้วชีวิตวันๆ
อืมไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรอกนะ
นานๆก็มีขยะมาจ้ะ
ฮะ
ขยะทำขยะคัดขยะ
เอาแล้วเราไม่ออกไปหาหารับจ้าง
ตอนนี้มันไม่มีงานหรอกนะมันเป็นไอ้นี้ด้วยโรคอย่างนี้ด้วย หางานยาก
เหรอ
จ้า แม่ก็เพิ่งเสียไปได้ปีกว่า
แล้วบ้านนี้เป็นบ้านใครอยู่
อ๋อบ้านก็มีพ่อเขาตายมีลูกสาวสองคนก็ อยู่ไปทั่ว ไม่มันไม่มีพ่อมีแม่จ้ะ
ฮะ
ก็ทำงานไปทั่วก็ไปเรื่อย
เป็นผู้หญิงสองคนเหรอ
คน จ้ะคนนึงก็มีแฟนไปอยู่กับแฟน คนนึงก็ทำงานยังไม่มีครอบครัว ก็ไม่ได้อยู่นี่หรอกอยู่ข้างบนอยู่กับญาติเขา
อ๋อนี่ก็คือทิ้งร้างไว้
จ้ะ
ระวังพื้นก็ได้ อ๋อ
หลวงพ่อมาจากไหนคะ
สระบุรีเนี่ย วัดพุทธแสงธรรม
อืม โอ้
หินหินกอง
อ๋อจ้าจ้ารู้สึกรู้
แต่มาแจกทาน กับชาวบ้านพอรู้จักกันบ้าง
อ่ะ
แต่นานแล้วล่ะเคยผ่านมา เอา
อากาศไม่ดีนะฝนตก
แล้ว หัดไหว้พระกันบ้างนะสวดมนต์กันบ้างมันไม่มีอะไรติดตัวไปเนาะ กินแล้วก็ถ่าย
จ้า
อย่างมากก็อ้วน
จ้า
ไม่มีอะไรติดตัว เออโยมสมมติเนี่ย เราตายไปมีอะไรติดตัวบ้าง
ไม่มี
มีไหมนึกออกไหม
มีแต่ความดีความชั่ว
แน่นเลย แต่นี่ดีก็ไม่รู้จะทำยังไง นอกจาก
บุญกับบาป
รักษาใจตัวเอง ให้มีกุศลก่อน พอเรามีบารมีเราค่อยออกช่วยเหลือคนได้อย่างอาตมาเนี่ยจะมาออกช่วยเหลือ
จ้า
ญาติโยมไปก็เพราะเราได้สั่งสมความดีมาเรื่อยจนจิตเรามันล้นออกมา ก็แผ่เมตตาออกไป แต่ถ้าบุญบารมีเรายังยังไม่มากพอเราก็ต้องบำเพ็ญให้กับตัวเองก่อน ดังนั้นการบำเพ็ญก็ต้องเริ่มจากตัวเองทำยังไงทำจิตให้ผ่องใส ทำไงให้จิตผ่องใสก็ต้องระลึกสิ่งที่ดีๆที่สูงส่งที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ตรัสรู้ แต่อาตมาก็เดินตามพุทธะเนี่ย ถึงมีความสุข มีความสุขด้วยหัวใจของตัวเองนะอาตมาไม่ต้องสุขจากคนอื่นเอามาให้อาตมาไม่ต้อง ข้างในอาตมามีความสุขด้วยตัวเอง นี่แหละคือเป็นความสุขที่ลงตัวที่สุด ไม่ต้องไปให้ ไปหาความสุขจากข้างนอกไม่ต้องเหนื่อย มีเวลาไว้ทำความดีดีกว่า ในอย่างพวกเราก็แค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ว่าการจะสร้างความดี เราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเพราะเราใช้คำว่าไม่มี ถูกไหมอย่างโยมโยมบอกไม่มี
จ้ะ
แค่อยู่กับตัวเองก็ยังลำบากเลย ฉะนั้นหนทางเดียวเท่านั้น ต้องหัดบริกรรมภาวนากำหนดระลึกถึงพระพุทธเจ้า ตั้งสติกำหนดหัวใจตัวเองว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ หัดกำหนดเนี่ยไปเรื่อยๆพุทโธ พุทโธจะนั่งจะยืนจะเดินจะนอน กำหนดข้างในพุทโธ พุทโธพุทโธ จนกว่าใจได้สมาธิ ส่วนกลางค่ำกลางคืนก่อนจะหลับจะนอน เนี่ยนั่งพับเพียบนี้ก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้แม้แต่นอนก็ได้ หัดกำหนดหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุทหายใจเข้าโธ หายใจออก พุท โธ ทำจนกว่าจิตสงบลง ถามว่าจิตสงบได้ยังไงเพราะสติเราระลึกอยู่ที่องค์บริกรรมพุท โธ จะไม่ส่งไปไหนได้ยินเสียงก็ไม่สน สุนัขเห่าก็ไม่สน อะไรก็ ไม่ ไม่ให้ความสำคัญอยู่กับพุทโธ สักยี่สิบนาที สิบห้านาทีโอ้ใจเป็นสมาธิทีนี้แหละ เราคือคนมีบุญแล้วเพราะอะไรเพราะหัวใจเราเป็นทองคำไปแล้ว เมื่อก่อนหัวใจเรามันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่เรื่อง วุ่นวายเรื่องขัดข้องตอนนี้มีแต่บุญกุศลเรียกทองคำ เนี่ยต่อไปโยมต้องทำหัวใจเป็นทองคำนะ พุทโธพุทโธ เอา เออเอาเสื้อผ้ามาเอาเอากับข้าวมาอีกมา เออเอามาม่าอีกลังหนึ่งมาม่า มาม่าอีกลังหนึ่ง ปลาอีกชุดหนึ่งก็ได้ปลาชุด หมูหยองหมดแล้วเหรอไม่เห็นเอามา พุทโธนะ
ค่ะ
โทให้ติดนะ
จ้า
โทให้เป็นสมาธิไม่ต้องไปสนใจใครนั่งพุทโธพอเสร็จแล้วพอถอนออกมาปุ๊บอาจจะสงบบ้างไม่ได้บ้างมากบ้างน้อยบ้างแต่ละวันไม่ไม่เท่ากันนะ ก็ไม่ต้องไป ไปไปถือตรงนั้นแล้วก็ออกมาแผ่เมตตาให้พ่อแม่ยังอยู่ไหมพ่อแม่
พ่อแม่อยู่แต่พ่อแต่แม่เสียตั้งแต่หนูเล็กๆ
แผ่บุญให้ท่าน แม่ที่จากไปพ่อที่ยังอยู่ ให้ท่านได้บุญ แผ่ให้ตัวเองอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายอย่าให้มีโรคเบียดเบียนหนักก็ให้เบาไป แล้วก็ให้กับลูกลูกหลานหลานเราให้มีบุญรักษาเขา และสุดท้ายให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อะไรแล้วแต่ โดยเจตนาไม่เจตนา ก็แผ่ให้เขาบ้างบุญใดที่ข้าพเจ้าได้นั่งบริกรรมภาวนาพุทโธแล้ว ขอผลบุญนี้แผ่ให้กับบิดามารดา ตัวข้าพเจ้าลูกหลานเจ้ากรรมนายเวรและครูบาอาจารย์แผ่ไปทุกวัน โยมระลึกอะไรได้ก็แผ่ไป เออใครอ่ะเออใช่ใครเอามาอีกอ่าเอาเอามา เรียบร้อยเนาะ เอาเดี๋ยวให้โยมคนนี้สักสามพัน ของโยมนี้ พอพอพอมีไหม
ก็พอมีจ้ะ
นะพอมีเนาะ คนนี้คนลำบากกว่าเนาะ เอาสามพัน เออเดี๋ยวให้โยมนั้นสักพันหนึ่ง
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเจ้าคุณด้วยนะครับ
ให้โยมพัน เอาไป
กราบขอบพระคุณครับ
เพราะว่าเวลาเขาไม่มีโยมมันก็ต้องมาช่วยอยู่ดีนะฮะ ถูกไหม
จ้ะ
เวลาน้องไม่มีก็มาขอโยมอยู่ดี
จ้ะ
งั้นโยมก็ไปพันหนึ่งพอละ
จ้ะ
ไปละ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะ ทำหัวใจให้เป็นอะไร ทองคำนะ
ค่ะ
เออไม่งั้น มดไปซื่อๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปละ วันนี้เออ อยู่ไหนโยม
เนี่ยแหละ
บ้านหลังนี้เหรอ
ไม่ อยากเห็นอาจารย์
อยากเห็นอาจารย์อ๋อ
พูดเพราะเพราะยังว่า
ฮะ
นี่วันนี้มีบุญแล้วได้เจออาจารย์แล้ว
อ๋อได้เจอ
อ่า
ไอโยมขาเป็นอะไรนะ
เสียครับ
ขาเสียเอาไว้ยังอยู่ยังเสียได้ไง นะ
ขอมารีบครับ
ขาลีบ
ครับ
แล้ว เป็นแต่กำเนิดหรือเป็นเพราะตอนไหนเป็นตอนไหน
ตรง ตอนอายุสิบกว่าครับรถเหยียบครับ
อ๋อรถเหยียบโอ้ เป็นอีท่าไหนให้รถเหยียบอ่ะ
ก็เดินข้ามถนนนี่แหละ
นึกว่ารถมาก็ เอาขาไปให้รถเหยียบไม่ใช่นะ
ครับ
ห้ามทำนะ
ครับ
อย่างอีกข้างหนึ่ง และทำอะไรตอนนี้
อยู่บ้านเฉยๆครับ
อยู่เฉยๆอ๋อแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านนู่นสามแยก
ก็ยังเดินได้แขนขาได้ทำไมจึงจึงไม่ทำ
เดินเดิน จับขาเดิน
ฮะ
จับขาเดินแบบนี้เอา
อ๋อ
เดินเท้าเท้าครับ
อยู่กี่คนที่บ้าน
อยู่สองคนพ่อเมียครับ
สองคนผัวเมีย
ครับ
และเมียทำอะไร
เขาก็เดินไม่ได้กันครับ
อ้าวคู่สร้างคู่สมเลย
เขาใช้หกขา ใช้หกขาครับเดิน
เป็นเป็นตอนตอนแรกหรือว่าเพิ่งมาเป็นตอนหลัง
เขาเป็นได้มาสามปีแล้วครับ
อ๋อเป็นผัวเมียกันก่อน
ครับเป็นมาต้นอันนี้
แล้ว ค่อยมาเป็นเป็นเป็นหนักกว่าโยมเหรอ
หลังครับ เขาเดินหกขาไปนะครับเดินใส่สี่ขาเดินครับ
อ๋อ
เป็นสักเท่าครับ ไปไหนมาไหนไม่ก็ได้แล้วครับอยู่แต่บ้าน
บุญจัดสรรจังเลยกรรมจัดสรรมากเลย
ครับ
แล้วทีนี้ตกลงทำไงทีนี้สองคน
ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ได้คนพิการไปใช่ไหม ใช่ไหมแปดร้อย
ครับ
แล้วนี่โยมได้อีกแปดร้อย
ผมไม่ได้ครับผมคนโคราชนะครับ ผมไม่ได้ย้ายมาอยู่นี่ครับ
เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ
ครับอยู่แถวอยู่จังหวัดนี้ไม่ได้ครับจังหวัดราชบุรี ผมอยู่โคราชผมอยู่จังหวัดโคราช
ก็ย้ายมาสิ
ผมจะไม่ทันได้ย้ายมาเลยครับ
อ้าว ก็ถ้ามีข้อข้อแม้ก็รีบย้ายมาเสียจะได้มีเงินเดือนละแปดร้อยช่วย
ครับ
ถามมายังว่าถ้าย้ายมาได้ไหม
ถามผู้ใหญ่ทางนู้นนะครับเขาว่าย้ายมาได้ครับ
ไม่พูดถึงย้ายแล้วได้ไหมเงินแปดร้อยเนี่ย
ก็คงจะได้แหละครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อแล้วทีนี้ งานทำไม่ได้สองคนแล้วกินยังไงแปดร้อยเดือน
ก็บางทีลูกเขาให้กินทีละห้าร้อยทีละพันบางทีครับ
อ๋อมีลูกเนาะ
ครับ
อ๋อลูกโตแล้วเหรอ
ครับ ก็อยู่กรุงเทพ
โอเค งั้นเอาข้าวไปเอาไปสักแปดลูกไป เอาไปกินเดี๋ยวให้ให้มาม่าไปลังนึงด้วยกับข้าวไปชุดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้เงินไปสี่พันไป
สองคน
หัดพุทโธบ้าง เวรกรรมเยอะแล้วพุทโธ
ครับ ครับ
กลับไปบอกแฟนด้วย
ครับ
นะบอกว่าพุทโธ ตีไปรถ ไปขึ้นรถนะไปพุทโธพุทโธ
ครับ
เอาไปเอาตั้งบนโต๊ะ บุญกรรมนำแต่งจริงๆตัวเองเป็นก่อนภรรยายังไม่เป็นอยู่ไปอยู่มาภรรยาเป็นเดินหกขาก็บอก เหลือเชื่อ พอจะหากินได้สักคนกับ ต้องเป็นไปอีกคนนึง มันเหมือนละครจริงชีวิต ละครน้ำเน่าจริงๆ ละครน้ำเน่า โลกนี้คือละคร ไปให้ไปสี่พันคนพิการสองผัวเมีย เมื่อกี้เห็นกันว่าเขาตามมา แต่ตามมาก็ แวะไป บ้านหลังนี้ ยืนรอข้างนอก ไปว่ากันไปตามเหตุ คนมีก็อย่าประมาท ใช้ชีวิตให้มัน คุ้มค่า ใน ภูมิของมนุษย์ เมื่อปากท้องเรา ไปได้แล้วก็ ต้องรู้จักสั่งสมบุญบารมีไว้บ้าง วันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปทรัพย์สินทั้งหลายไม่ได้ตามเราไป มีแต่บาปกับบุญที่เป็นทุนติดตัวเราไป ในบ้านใครดูดิ
ที่นอนอยู่ในเตียง
ฮะ
ที่นอนอยู่ในเตียง
อ๋อเคยแวะแล้วนะไป อืม ก็ เจือจานกันไป ขอยุติก่อนนะเจริญพร